การเพิ่มความจุ iPhone รุ่นเก่าๆ ทุกคนคงเห็นมานานแล้ว แต่วันนี้ตั้งแต่ iPhone สิบ ขึ้นไปถึง สิบเอ็ด Pro Max เพิ่มได้แล้ว ยังไงมาดูกัน อ่าสวัสดีครับผม พบกันแล้วนะครับกับผู้แอนแบงค์ครับผม จริงๆแล้วการเพิ่มความจุ iPhone นะครับผมเราทำมานานมากแล้วนะครับ นานมากๆ แต่ว่าเราทำเกี่ยวกับบอร์ดชั้นเดียวครับบอร์ดชั้นเดียวคืออะไรครับผม ตั้งแต่ iPhone รุ่นเก่าครับผม อย่างเช่น iPhone หก นะครับหก Plus หก เอส จนขึ้นมาถึง iPhone XR นั่นเองครับผม นั่นคือบอร์ดชั้นเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เราทำใน iPhone บอร์ดสองชั้นแล้วคือรุ่นไหน iPhone สิบ นะครับ เท็น เอส นะครับ เท็น เอส Max สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max นะครับทำได้แล้วนะครับผมก็เลยมาบอกข่าวดีให้กับทุกคนนั่นเองสำหรับคนที่ใช้ความจุไม่พอ แล้วทำยังไงล่ะนะครับทำยังไงนี่ครับบอร์ดสองชั้นทำยังไงครับ มันต้องเป็นความร้อนที่เหมาะสมในการที่เราจะถอดความจุมันออกมาครับผมทำให้บอร์ดสองชั้นเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายนั่นเองครับผมนี่ครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ นี่สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นบอร์ด iPhone นะครับบอร์ด iPhone เป็นอย่างนี้ให้ดูก่อนบอร์ด iPhone เป็นอย่างนี้นะครับมีชั้นบนและชั้นล่างชั้นบนและชั้นล่างนะครับผมอ่าในการซ่อมเราต้องถอดบอร์ดออกมาครับแต่ว่าในการเปลี่ยน NAND เราไม่ต้องถอดบอร์ดออกมาครับนี่ผมยกให้ดูนะ นี่ เวลาเราจะถอด NAND ออกมาครับ เราจะเป่ามันครับ เป่าด้วยความร้อนที่เหมาะสมนะครับนะครับ เราก็ยก NAND ขึ้นมาอย่างนี้เลยปุ๊บอ่านี่ครับ นี่คือตัวความจุของเขานั่นเองครับ ตัวเท่านี้ครับผมปุ๊บเนี่ย ผมจะให้ดูว่าเราดูยังไงมันเป็นหกสิบสี่อ่า ทุกคนเห็นได้ไหมครับ ถ้าอยู่บ้านทุกคนสามารถดูเองได้เลยครับ หกสิบสี่ จี นี่ครับ นี่ก็คือความจุที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์นั่นเองครับผม อ่า แล้วเราทำไงครับ เราจะเปลี่ยนตัวไหน ในนี้มันจะมีค่าครับ Wi-Fi แมก address Bluetooth แมก address เป็นค่าที่บอร์ดต้องการนะผม เราจะย้ายเข้าไปในความจุตัวนี้ นี่ครับ เราย้ายไปความจุตัวนี้เลย นี่ครับ ตัวนี้เป็น สองร้อยห้าสิบหก ครับผม ตัวนี้จะไม่เขียนอยู่บนบนตัวเพราะว่าจะเป็นโค้ดอยู่ตรงนี้เป็นรหัสนะครับผม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ง่ายๆเท่านี้เลยครับ แต่ความยากมันคือเราจะทำไงครับ ให้ความร้อนที่เหมาะสม นั่นคือต้องใช้ช่างผู้ชำนาญจริงๆครับผม ไม่ทำลายบอร์ดให้เสียหาย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บผมจะโชว์ให้ดูว่าเป็น สองห้าหก จริงไหมไปไปดูกัน แนนกลับมาแล้วครับผมนะครับจาก หกสิบสี่กิกเป็น นี่ สองร้อย ห้าสิบหกกิกเลยครับผมนะครับ โอ้โหมันสุดยอดมากนะครับหรือใครอยากจะเป็นห้าหนึ่งสองก็ทักเข้ามาหาได้ครับผมก็ใช้เวลาประมาณจริงๆแล้วหกชั่วโมงแต่ว่านัดกันไว้หนึ่งวันเลยครับผมเอาแบบว่าสบายใจไม่ต้องนั่งรอจนเมื่อยนะครับก็จริงๆบอร์ดชั้นหนึ่งทำง่ายกว่าเยอะมากครับบอร์ดสองชั้นก็ต้องระวังมากขึ้นครับผมแต่ก็จบไปครับทำมาเยอะครับก็เลยมาเปิดรับให้คนเข้ามาใช้บริการได้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้เอ่อหกสี่ไม่พอครับพี่ รูปแป๊บหนึ่งเต็มแล้ววิดีโอแป๊บนึงแป๊บหนึ่งเต็มแล้วนะครับอยากจะเป็นสองห้าหกหรือห้าหนึ่งสองก็ สบายใจได้ครับทุกคนไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่แล้วครับผมราคาก็เดี๋ยวผมใส่ไว้ข้างล่างนี่เลยนะก็มีอะไรใหม่ๆแบบเด็ดๆHoukandBank จะกลับมาบอกทุกคนอีกเช่นเคยครับผมงั้นเจอกันในคลิปหน้าครับผมHoukandBank สวัสดีครับ